สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ ห้า เว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับด้านการเทรดที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ตั้งแต่ใช้ค้นหาไอเดียในการเทรด สร้างระบบเทรด เช็คราคาสินค้าต่างๆ อ่านข่าว รวมถึงปฏิทินวันสำคัญของตลาดนะครับ เริ่มกันที่เว็บแรกนะครับ กับเว็บ forexfactory นะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดมาที่หน้าเว็บนะครับ ก็จะพบกับรายงานสำคัญนะครับของค่าเงินต่างๆ พร้อมกับวันที่แล้วก็เวลานะครับ โดย Impact ตรงด้านหน้านะครับ จะบ่งบอกถึงความรุนแรงของข่าวนั้นๆ ที่มีต่อค่าเงินนะครับ สีแดงเนี่ยจะหมายความว่าเป็นข่าวที่มีความรุนแรงต่อค่าเงินนั้นมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือสีส้มนะครับ ส่วนตัวที่มีความรุนแรงกับค่าเงินน้อยที่สุดก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ โดยด้านขวานะครับ previous เนี่ยคือตัวเลขของเก่านะครับ ส่วน forecast เนี่ยคือตัวเลขที่เขาคาดการณ์ว่าจะออกมา แล้วก็ actual เนี่ยคือตัวเลขที่ออกจริงนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นสมมุติว่าเพื่อนๆดูค่าเงินหยวนนะครับ ว่ามี trade balance ออกมาเนี่ย เพื่อนๆก็ดูว่าของเดิมเนี่ย previous เขาอยู่ที่ลบ สี่สิบสาม billion นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า billion ตรงนี้เนี่ยเราใช้ประโยชน์ยังไงกับการเทรดนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเทรดค่าเงินดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเลือกที่ฟิลเตอร์ตรงนี้ได้นะครับ โดยเลือกเฉพาะค่าเงินดอลลาร์แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กด Apply Filter กด More นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าภายในอาทิตย์นี้จะมีข่าวอะไรบ้างที่มีผลกระทบสำคัญต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับ ตัวอย่างนะครับ วันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยจะมี unemployment claim นะครับ โดยของเดิมเนี่ยอยู่ที่ หกพันหกร้อยหก เค นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาอยู่ที่ ห้าพัน เค ดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือตัวเลขการยื่นขอสวัสดิการการว่างงานนะครับของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นถ้าตัวเลขนี้ออกมาน้อยกว่าที่คาดเนี่ยก็แปลว่าจะส่งผลดีต่อค่าเงินดอลลาร์ถูกไหมครับ ถ้าออกมาตามคาดเนี่ยค่าเงินดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะแข็งขึ้น ทองคำมีโอกาสที่จะลง ตรงกันข้ามนะครับถ้าหากตัวเลขเนี่ยกลับพุ่งสูงขึ้น นั่นก็แปลว่ามีคนตกงานมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะลง ส่วนทองคำมีโอกาสที่จะขึ้น ไว้เราจะมาคุยกันเรื่องของการวางแผนการเทรดผ่านปฏิทินเศรษฐกิจนี้คลิปหน้านะครับ เว็บต่อมานะครับคือเว็บ Finviz นะครับ เว็บ Finviz เนี่ยเป็นเว็บที่ผมมักจะใช้ดูสถานการณ์ของตลาดโลกอย่างคร่าวๆ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ พอเปิดมาหน้าเว็บเนี่ยตัวเว็บเนี่ยจะทำการแสดงราคาและดัชนีต่างๆออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เช่นเพื่อนๆนะครับ อยากจะเช็คราคา future นะครับ ก็ไปที่ future ตัวกราฟเนี่ยก็จะแสดงออกมาเป็นรูปเลยนะครับว่าสินค้าตัวไหนนะครับที่ขึ้นสูงเป็นพิเศษ แล้วก็สินค้าในกลุ่มไหนนะครับที่ลดลงเป็นพิเศษ อย่างภาพนี้นะครับก็จะพอจะบอกได้นะครับว่ากลุ่มที่อยู่ในโซนแดงเนี่ยจะเป็นพวก Index นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดาวโจนส์ นิเคอิ รัสเซล สองพัน ส่วนกลุ่มที่อยู่ในด้านบวกเนี่ยก็จะมีดัชนีก็จะเป็น ดัค Euro Stoxx ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ วิก ตัวนี้ผมมักจะใช้การดูเรื่องของน้ำหนักนะครับ เช่นถ้าสมมุติฝั่งที่เป็นสีแดงเนี่ยเป็นพวกกลุ่มดัชนีตลาดหุ้นเยอะๆเนี่ยแปลว่าตลาดหุ้นก็มีโอกาสจะลงใช่ไหมครับ ในขณะที่ฝั่งสีเขียวเนี่ยถ้าหากว่าเป็นดัชนีวิก ถ้าหากว่าเป็นทองคำก็แปลว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดค่อนข้างมีความกลัวทำให้หุ้นลงแล้วก็ทองขึ้นนะครับ โดยตัวเว็บเนี่ยก็จะแสดงออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกเฉพาะ Index เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงโดยรวมนะครับว่า ตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้ไปในทิศทางไหนก็แน่นอนนะครับ ช่วงนี้เราอยู่กันในช่วงของโควิดนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ในช่วงที่ปรับตัวลดลงมา แล้วก็กำลัง rebound ขึ้นมานะครับ มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นการ rebound ของแต่ละตลาดขึ้นไปนะครับ ดาวโจนส์ นิเคอิ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยุโรปนะครับ เยอรมัน ส่วนดัชนีวิกเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับ ก็ แปลว่าช่วงนี้เราพอจะอ่าน sentiment ตลาดได้ว่าตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงของการพักตัวจากขาลงนะครับ ก็สามารถลองไปเล่นกันดูได้นะครับ มีทั้ง forex คริปโตต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ เว็บนี้นะครับมีชื่อว่า tradingview ดอท คอม นะครับ เชื่อว่าเว็บนี้นะครับเหล่าบรรดาเซียนกราฟนะครับย่อมคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการใช้ดูกราฟนะครับ แถมก็ยังมีส่วนที่เหล่าบรรดากูรูต่างๆ มาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสินค้าต่างๆนะครับ โดยเราเนี่ยก็สามารถที่จะสมัคร ไอ ดี แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกับเขาได้นะครับ เรียกว่าเป็นสังคมการเทรดที่ดีแห่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมสนใจการเทรดของนายคนนี้นะครับ ผมสามารถที่จะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็อ่านความคิดเห็นของเขาได้นะครับ ว่าเขามีมุมมองต่อตลาดยังไง แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาวิเคราะห์อะไรไว้บ้างนะครับ โดยก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมพูดคุยกับเขาได้นะครับ และแน่นอนนะครับ ในเมื่อเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บดูกราฟแล้วเนี่ย สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือกราฟของเว็บนี้นะครับ โดยเพื่อนๆก็จะสามารถสมัคร ไอ ดี แล้วก็ไปที่ Run Chart นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีอะไรได้ตามใจชอบเลย โดยด้านขวานะครับ ก็เป็นส่วนที่เพื่อนๆสามารถที่จะ watch list สินค้าที่เพื่อนๆต้องการดูได้นะครับ โดยตรงนี้ก็มีตั้งแต่ค่าเงินนะครับ ดัชนีน้ำมันทองคำรวมจนถึงคริปโตเคอเรนซีต่างๆก็มีหมดเลยนะครับ ใช้งานไม่ยากครับผม โดยผมได้ทำคลิปสอนการใช้งานเว็บ tradingview โดยเฉพาะไว้แล้วนะครับ ซึ่งผมจะขึ้นไว้ให้เพื่อนๆดูทางด้านบนนี้นะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้ ต่อมานะครับจะเป็นเว็บที่มีชื่อว่า babypips นะครับ เว็บนี้นะครับก็เป็นอีกเว็บที่ได้รับความนิยมของเหล่าบรรดา forex Trader ทั่วโลกนะครับ ส่วนที่ผมใช้บ่อยๆของเว็บนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรื่องของระบบเทรดนะครับ โดยจะมาที่ trading ทางด้านบนนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Trading System นะครับ โดยก็จะมีไอเดียต่างๆนะครับ ที่ได้มีคนลงเอาไว้นะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นสมมุติว่าผมสนใจระบบนี้ ผมก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็อ่านแนวคิดเขาดู อย่างนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าระบบนี้มีแนวคิดยังไง ใช้ เอ ดี เอ็กซ์ ค่ามากกว่า ยี่สิบห้า ใช้ อี เอ็ม เอ ห้า รันเทนเมื่อนู่นนั่นนี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษ หรือจริงๆทุกวันนี้ก็ใช้ Google Translate ก๊อปเอาไปวางเลยก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่แข็งด้านภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็จะลงไว้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถประยุกต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการทำ robot นะครับ เขียนใน เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ หรือว่าจะลอง backtest สำหรับการเทรดมือก็ได้นะครับ ไปลองเล่นดูครับ ก็มีหลายส่วนเลยครับผม ทั้ง Trading Idea Technical Analysis รวมถึงจิตวิทยาการเทรดนะครับ และเว็บสุดท้ายนะครับ fxstreet ครับผม เว็บนี้เป็นเว็บที่ผมชอบใช้ในการอ่านข่าวมากที่สุดนะครับ เพราะว่าอัปเดตเนี่ยเรียกว่าเรียลไทม์มากเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยส่วนที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือส่วน News นะครับ แล้วก็ Latest News นะครับ ก็จะลิงก์มาที่ข่าวล่าสุดนะครับ อย่างเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเพิ่งอัปเดตเมื่อ ยี่สิบเจ็ด นาทีที่แล้วเองนะครับ แล้วก็จะมีการอัพตลอดเลย อัพตลอดเลย เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆติดตามเว็บนี้ไว้เนี่ย แล้วมากด refresh มันอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันข่าวมันค่อนข้างไวครับ เช่นเพื่อนๆเห็นราคาทองคำมีการพุ่งขึ้น อยู่ดีๆก็พุ่งขึ้นมาเลยเป็นสิบเหรียญอย่างเงี้ย เพื่อนๆอาจจะมาเข้าเว็บนี้แล้วก็มาดูว่า เอ๊ะ มันมีประเด็นอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ราคาสินค้านั้นๆมันพุ่งขึ้นนะครับ เช่นอันนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีข่าวอะไร เช่นอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับน้ำมัน ก็คลิกเข้าไปอ่านกันได้นะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับ ห้า เว็บไซต์นะครับที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำ ขอบอกว่าเว็บไซต์เหล่านี้ผมใช้งานจริงนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้การเทรดเนี่ยสะดวกสบายขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากฟังความรู้ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของผมนะครับ รวมถึง Facebook Fanpage ของผมนะครับ ในชื่อว่า Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อๆไปนะครับ อยากฟังเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ